สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
เราเนี่ยก็อยู่กันที่บรรทัดทองกันอีกแล้วนะคะ เราเนี่ยก็อยู่กันที่งานเทมาร์เก็ต แล้วแม่ก็มีงบให้ 1,500 ใช่
แม่โอนเรียบร้อย
ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเราจะได้อะไรกลับไปบ้าง หนูว่าหนูโดนแว่นแน่ๆทุกคนแว่นเฟี้ยวดูแว่นก่อน เรามีงบตั้ง1,500
หนูชอบแว่นอันนี้ มีแหวนด้วยนะหนู
ใช่ไอ้390โหทุกคนนะเรามีงบ
โอ้โหร้านแรกก็โดนเลยเหรอฮะ
เฮ้ยมันใช่
ใช่คือ
คือมันโดนอ่ะทุกคน
<laughs> ไปไม่ถึงครึ่งซอยหมดไม่เอานะฟิล
แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องออกมาฝั่งนี้
อืม
หนูว่าถ้าเราออกมาแล้วเราเจอของดี
ยังไงฮะ
เดี๋ยวเราออกมาก่อน เดี๋ยวดูก่อน
อ่ะได้ค่ะ
ใช่แต่คือช่วงนี้หนูอินกับชุดลายจุดมาก เสื้อลายจุด polka dot แล้วฝั่งนู้นอะ
นึกว่าลายเสือใจหายแวบ
ไม่ใช่หมี polka dot ตรงนี้แล้วก็กระโปรงตรงนั้น คือช่วงนี้มันกำลังฮิตเทที่เป็นจุดอะดูกางเกงหนูนี่หนูก็เป็นจุดเหมือนกัน ใช่
คิดไปเองหรือเปล่า
อะไรนะ
คิดไปเองหรือเปล่า
ไม่คิดไปเองค่ะ เขาฮิตจริงๆ
อือฮึพ่อจะบอกว่าวันนี้ทุกคนไม่ต้องตกใจนะมือจะสั่นๆเพราะพ่อลืมหยิบกล้องมาถ่ายงานดูเลยใช้มือถือถ่ายเอานะครับ
คือเป้าหมาย ถึงนี่แล้ว โอ้โห ลืม
ลืมกล้องได้ไงก่อน
อุ้ยกล้อง
เจออะไรคะ วินเทจเหรอ กล้องมือสองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ก็เหมือนแบบพวกกล้องดิจิตอลนั่นแหละ
ไปเดี๋ยวเดินดูนะครับ
แล้วก็มีฝั่งนี้
มีอะไรบ้าง
ก็พวกกางเกงกับเสื้อ เอ้ย
แม่เดี๋ยวนี้เขาฮิตลายจุดเว้ย เจออะไรคะ
อันนี้มันเป็นเหมือนลายวัวเลย แต่หนูน่าจะใส่ไม่ได้
เอวเล็กเหรอคะ
ใช่
เอวเท่าไหร่คะ
เอ้ย พูดไม่ได้ เอาเสียงไม่ได้
ไม่ได้หรอก
<laughs>
โอ้อันนี้เอว26ทุกคนวางไว้เลย
แสดงว่าฟิลต้องเอว 24 แน่เลย
เกิน 20 เอ๊ะ อ๋อเหลือมา
รวมไป
<laughs> รวมไปเหรอแม่ <laughs> ดูแม่หัวเราะอย่างนี้ไม่ใช่แล้ว
เรื่องก่อนมาดูนี่เร็ว
เจออะไรอีกแม่ลายจุดอีกละ เห็นกันไม่ได้เหรอ
เซตนี้
นี่ชุดใหญ่สีขาวหรอก นี่ อันนี้สีขาว
คือหนูชอบมาก
อันนี้กระโปรง
มีกระโปรงกับเป็นเดรส
เออ ก็สวยนะ
ก็น่ารักดี คิดอยู่ว่าจะเอาไปแมทกับอะไรแต่จริงๆน้องฟิวชอบเสื้อตัวนี้
อืม
น่ารักดีอะค่ะพี่เขาเท่าไหร่ พี่คะตัวนี้เท่าไหร่อะคะ290ขาวอ๋อตรงนู้นหนูชอบเทา free size ทุกคนใส่ได้แน่นอน เฮ้ยนี่เฟี้ยว เหมือนเป็น feel เหมือนเราอยู่แบบเป็นศิลปินเคป๊อปที่เขาชอบแบบอย่างเงี้ย มันจะแบบมีรุยๆ
อันนี้พ่อเขาขอมองกระจก
ข้างๆ ใช่พ่อวางกระจกหนูอยู่
ใช่เหรอ
เนี่ย อารมณ์
พ่อบังเหรอ
เนี่ยเราก็จะรุยๆอย่างเงี้ย เนี่ยชอบเส้นๆตรงนี้ใส่ได้จ้ะ ดูทรงโดนแน่ๆล่ะ ไปดูกระจกก่อน ไปดูก่อน เฮ้ยทุกคนตัวนี้สวยมากน้องฟิวเห็นเมื่อกี้มันอยู่ในราวมันแอบอยู่ปึ๊บนี้ แล้วก็ดุมข้างบนหายใช่ไหมก็ไม่เป็นไรมันก็จะเป็นอย่างนี้ไง ทุกคนมาได้คือแบบมีคนชอบมาเมนบอกว่าชอบสไตล์การแต่งตัวน้องฟิวบ้างก็แบบ หยิบมั่วๆไปทุกคนเดี๋ยวมันก็สวยเองจริงมันเป็น trick มันเป็น trick สำหรับร้านแรกนะคะทุกคนนี่น้องฟิวก็ได้เป็นตัวนี้เป็นฟิวสายเดียวสีเทา
นะคะ
290 บาทนะคะตอนนี้ก็เหลืองบ 1,210 บาท
ค่ะ
ไปค่ะไปกันต่ออุ้ยรองเท้าคือแบบเรามางานแบบนี้ใช่ไหมเราไม่เคยได้รองเท้าเลยทุกคนดู คือแบบส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีไซส์น้องฟิวก็เลยไม่ได้ <laughs> เท้าใหญ่
เดี๋ยวมาดูกันร้านนี้อะไรเอ่ย
อันนี้เป็นเสื้อผ้ามือสอง
3 ตัว 100ก็มีนะครับ
ใช่คือหลักสิบก็มีทุกคนแบบอ่ะกำมาสัก 200-300 อะไรเงี้ยก็ได้เสื้อกลับนะ ตัวนี้ มือโอ้โห มือดีซะด้วยน้องฟิว โปโลนะคะ 1,190 บาทแล้วคือสภาพดีมาก
ไหนฮะ นี่ตัว500-600อันนี้แท้นะแม่ราคานี้นะครับ
ใช่สวยมากแล้วก็มีเป็นเขากางเกงหรือบ็อกเซอร์น้องฟิวไม่แน่ใจบ็อก
บ็อกเซอร์ค่ะ
เซอร์
อ่ะไปเดี๋ยวมาดูกันครับ
แล้วก็มีเสื้อขาวตัวละ100อันนี้ถ้าแบบดูดีๆอาจจะได้ของดีกลับไปหนทางอีกยาวไกลคือทางน่าจะไปแบบถึงนู่นเลยอะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะดูฝั่งขวาก่อนแล้วก็ขากลับค่อยดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อุ้ยหมวกมีหมวกมีกระเป๋านะคะรองเท้าอันนี้หนังอะไรมันหนังงูเลยทุกคน
สวยดี
ใช่เทสมาก ไปกันต่อ กางเกง
อืม
นี่มีกิฟต์ซาริโอด้วย
ไหนฮะ
กิฟต์ซาริโอ ไม่ได้เราต้องเก็บงบไว้ก่อน
<laughs>
เราต้อง เดินไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าหนทางมันไกลมากแบบน่าจะไปถึงนู่นเลย คือน้องไปรู้สึกว่าร้านข้างหน้ามันดูแบบมันมีอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรพวงกุญแจ
ไหนฮะร้านนี้เหรอ
นี่ร้านนี้ไม่ใช่ร้านตรงนี้
นี่เหรอฮะ
นี่ใช่ มอนชีชี เอ้ยเสื้อตัวนี้ เห็นเรามัน งานป้ายนะจ๊ะ
อืม150 บาท
ไซส์ M 150 บาทแล้วคือสีสวยมาก งบมี 1,500 นะคะทุกคนยังเหลืออีกนิดนึงไปกันต่อ
เหลือเยอะอยู่
เหลือเยอะอยู่ถ้าไม่พอแม่บอกเบิกได้แต่เบิกบ่อยๆก็ไม่ดี
<laughs>
อันนี้กางเกงเหรอนี่
ลูกฟูกวินเทจเหรอฮะ
200
เมื่อก่อนแม่มีหลายตัวอยู่นะ
อืม
แล้วคือเนื้อมันแบบนิ่มๆอ่ะแต่เอว23อ่ะทุกคนแล้วดู23ไม่ได้
<laughs> ไหนบอก24
เอ้ย มันอันนั้นไงมันจะเรียกไงเล็กเกินมันยัดไม่เข้า อุ้ยทุกคนเสื้อขนปุยปุย
ชอบ
มีเสื้อแขนยาวแล้วก็เสื้อร้านนี้ขนปุยปุยแต่อากาศประเทศไทย
อันนี้ ใส่ทำสวนได้
เฮ้ยเสียหมด <laughs>
นี่แล้วก็มีนี้ขนปุยปุยขนปุยปุยอ่ะ
ต้องใส่เที่ยวแล้ว
ใส่ ใช่ เนี่ยคือหนูอยากแต่งแบบนี้นะแบบแมทที่มันอะไรกับขนปุยปุยแต่ว่าแดดประเทศไทยค่ะทุกคน คือแบบโอ้โหไม่ไหว
มันไม่เข้าอ่ะ
ใช่อาจจะแบบเป็นลม
ต้องหน้าหนาวไหม
หน้าหนาว แล้วก็มีฝั่งนี้เป็น feel เหมือนแบบ baby tee อย่างเงี้ย
ไหนคะ
TikTok เขาชอบใส่กัน
สวยนะ
ใช่ แต่น้องฟิล์มเป็นคนแบบร่างใหญ่ไหล่กว้างอะไรอย่างงี้มันก็อาจจะใส่ไม่ได้ แต่ว่าถ้าใครแบบ
อันนี้เหมาะพี่ฟิล์ม
ใช่ตัวเล็กๆอะไรเงี้ยมาทรงมาใส่นี่ร้านรองเท้า ร้านรองเท้าสวยๆเต็มเลย เฮ้ยก็ชอบกระเป๋าใบนี้จัง
ลองสะพายมีกระจกได้นะ
มันน่าจะแบบเดี๋ยวขอดูกระจกก่อนนะคะกระจกอยู่ข้างหน้า แล้วก็จะแบบอย่างเงี้ย เนี่ย โอ้ยอยากรู้ใบเท่าไหร่ทุกคน คือตอนเรามาเราไม่เคยได้กระเป๋าเลยนะ นี่ข้างในก็คือสภาพดีมากดู ดูดี เดี๋ยวมาดูไป นางเจือดาว ใส่แบบiPad ได้นะทุกคน อุ้ย
เออ คล้ายๆกันไม่ถือให้กัน
ใช่ เดี๋ยวเอามาดูก่อน วันนี้เรามาไวเราก็จะต้องเสร็จต้องเลือก อะอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวน้องฟิวขอลองสะพายแบบนี้ แต่จริงๆน้องฟิวชอบทรงนี้มากมันดูแบบมันดูอย่างเงี้ย คล้ายๆคาริน มันคล้ายๆใบนี้แหละ อีกใบหนึ่ง ใบนี้ ติ๊ก แต่น้องฟิวชอบถือ
มันมีที่ปิดไหมอ๋อมี
มีค่ะ คือเหมือนแม่เหล็กตรงนี้
อืม
ใช่
เออก็น่ารักดี
ถ้าแต่น้องฟิวชอบใบนี้จะถามราคา พี่คะใบนี้เท่าไหร่อะคะ
300 บาททุกใบ
300 บาททุกใบ
ในตะกร้าบนราวบนเสาราคาเดียวหมดเลยครับ ลองดูได้เลยนะ
แต่น้องฟิวว่านะ เพราะว่าวันนี้พ่อบอกว่าจะให้เอาไป match ชุดที่บ้านหนูว่าอันเนี้ยมันน่าจะเข้ากับสายเดียวเรา เป็นไปได้ เอาใบนี้ค่ะ
โอเคครับ
เท่าไหร่คะ300
300 บาท เดี๋ยว
โอเค
คิดเลขกันนะคะทุกคน ตอนนี้เราเหลือ 1,210 บาท ลบ 300 เหลือ 910 บาท เราไปหากางเกง แล้วก็หา accessory ใช่
แล้วก็ได้แว่น
ไปอะไรทุกคนเหมาะ นี่นะคะ น้องฟิวก็ได้กระเป๋ามาอีกใบนะคะ 300 บาท ด้วยเขาบอกว่าเป็นหนัง PU ถ้าแบบมันเลอะก็เช็ดได้เลย
อ๋อว้าว
ถือว่าดี ไปค่ะ 910 บาทของเรา ไปกันต่อจ้ะอู้
อุ้ยชอบเสื้อตัวนั้นจังเลย
ไหน
แม่เห็นปะ
ตัวไหน
ตัวที่หมวกสีเขียวอ่ะ
อ๋อ เหมือนตัวระเบิด
เออตัวนั้นสวยนะ
ไอ้ตัว
ไปดูได้ไปดูหยิมดู
นั้นนะไซส์อะไรอ่ะ อ่ะ
ขอดูหน่อย
ไซส์ L ค่ะ
ไปหางั้นให้พ่อดูเลย
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
อกประมาณ 45
มาอันนี้งบฟิลปะ
ได้อยู่มั้ง ฮะ ไม่เกี่ยว
<laughs> คือตัวเนี้ยพ่อดูแล้วแบบชอบลายอะสวยดี
ได้
มันปี๊ดป๊าดมากเลยแม่น่าใส่ ทาบหลังให้พ่อหน่อยดิอันนี้ฟิลออกให้ได้ไหม
ไม่ออกนะ
พอดี
โอ้แน่นเนาะ
พอดี
โอ้มันพอดีไปนิดนึง เสียดายจัง
มันจะพอดีไงเพราะว่ามันเป็นไซส์ L
เข้าใจ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ชอบนะแอบเสียดายอะฟิล
อดพ่อต้องลดน้ำหนัก
ขอบคุณครับ
เก็บตัวนี้ไว้ใช่
ลดน้ำหนักเหรอนี่ก็ลดตั้ง3 กิโลนะ
ฮะ ไปค่ะ
<laughs>
อันนี้นะคะจะเป็นฝั่งที่เราจะเดินกลับนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าฝั่งนี้มีอะไรบ้างคือน้องฟิวอะเห็นเยอะมากแล้วแบบเล็งไว้หลายร้านมากทุกคน
ของที่อยากได้อะนะ
ใช่อยู่ฝั่งนี้หลักๆเลยคืออยู่ฝั่งนี้นะคะคือน้องฟิว
ของกินเหรอคะ
ไม่ใช่เสื้อผ้าสิจ๊ะ
<laughs>
แล้วงบเหลือเท่าไหร่คะ
เหลือ560
หนูต้องประคองนะหนทางอีกยาวไกล
ไม่น่าไหว <laughs> ซอยนี้สักแบบ200แล้วข้างหน้าอีก200กว่าบาทเนี่ย 560
เออแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะไปแมทชุดให้ดู
ใช่ เนี่ย
อะไรฮะเจออะไรฮะ
พอคาดโอ้โห polka dot เต็มร้านเลยจ้า
ไหนฮะ
ลายจุด
โอ้โห
นี่เหรอคะ
ยุลายจุดข้างบนนั้นสวยนะสายเดียว
โอ้ยจุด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 
แล้วดูช่วงนี้เลยเขาจะใส่ลายจริงๆด้วยทุกคนเต็มบ้านเลย
ใช่
นี่ในไขยังลายจุดเลยค่ะน้องฟิว
ใช่นี่เสื้อลายจุด
มันสวยเพราะอะไรอธิบายหน่อยอยากรู้
ไม่คือมันเป็นแบบอยู่ๆมันก็ฮิตอะไรอย่างงี้แบบ polka dot
ฮิตหรือชอบเอง
ฮิตฮิตจริงๆเห็นไหม
เออแต่จริงๆเขาขายกันเยอะจริงนะ
อืม
ไม่ฮิตเขาไม่ขายหรอกนี่อันนี้สีดำก็สวยนะ เราเพิ่งมี polka dot สีนี้แล้ว เป็นทรงนี้เลยไปดูกันดูป่ะ
อืม
โอ้ ว้าวจะสวยนะ เนี่ย
โอ้แต่เยอะจริงนะแม่เออใช่จริงๆด้วย
เห็นไหม
พ่อก็ไม่ได้สังเกตพอเห็นปุ๊บเออจริงๆแฮะ
คือพ่อสังเกตคือแบบน้องฟิวเห็นแบบมีแบบบางคนใส่มาอยู่นะวันเนี้ยใส่เสื้อทรงตุ๊กตาอะไรอย่างงี้
อืม
คือน้องฟิวอยากได้กระโปรง polka dot กระโปรงแบบกระโปรงยาวอ่ะ ใช่อันนี้เป็น
ซื้อแบบสีขาวแล้วไปติดดอทเองได้ไหม
เอ๊ะใช้ปากกาจุดอะไรเนอร์อะไรเนอร์จุดจุดจุดไม่ได้
<laughs> ไม่ได้เหรอ
ทรงมันไม่ให้
ไปเดินดูค่ะ
ไปค่ะทุกคนคือช่วงตอนเนี้ยประมาณจะ6 โมงแล้ว6 โมงแล้วทุกคนก็คือคนอ่ะเหมือนเขาก็แบบ ทยอยเข้ามาทยอยเข้ามา โอ้ย ติงติงรองเท้า น่ารักจัง รองเท้ามันน่ารักอ่ะ
นี่ ขนาดคาดผมยังลายจุด
ยังเป็น polka dot จ้ะ
เฮ้ยฟิล
ถุงเท้าดูถุงเท้า
นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ทุกอย่างขับเคลื่อนด้วย polka dot
เออจริงแฮะ
ข้างในก็ลายจุด
อืมเออเชื่อละ
เห็นไหม
นี่ร้านนี้เต็มเลยฟิล
ใช่คือหนูจะดูร้านนี้มันมีกระโปรง
ไหนคะ
จุด
นี่ไงเสื้อกระโปรงใช่หมดเลยค่ะน้องฟิว
เนี่ย โอ้ยตัวนี้สวยมาก
นี่เหรอฮะ
ตัวน้องฟิวน่าใส่ไม่ได้
เป็นไงคะน้องฟิวร้านเมื่อกี้
ไม่ได้
เพราะว่า
<laughs> มันไม่ค่อยมีไซส์ใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นสาวไซส์
<laughs>
S ซะส่วนใหญ่ แต่ของ
แล้วเราอ่ะ
เรา ML ไปแล้ว
<laughs>
เรามาจบอะไรตรงนั้นอ่ะไม่ได้ ไปทุกคนเราจะไปตามหา polka dot กันต่อ
ไปค่ะ
เราต้องมีเป้าหมายในชีวิต <laughs> นี่เห็นปะขนาดกระเป๋ายังเป็นจุดอะ
อืม ครับ ไหนฮะ
ไม่เกี่ยวอันนี้คือเรา เห็นลายจุดแล้วก็บอกเป็น polka dot นะคะทุกคนแต่คือช่วงนั้นมันฮิตจริงๆนะ
มุ่งใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้ก็คือแบบแนว fairy โบฮีเมียน ที่เมื่อก่อนหนูชอบใส่แต่ใส่แล้วไม่รุ่งนะทุกคนใส่แล้วมันไม่ใช่ทาง
ใช่เหรอ
ใช่
<chuckles>
ไปไหนอะ polka dot อะแต่ accessory นะ สวยนะ เราต้องท่องไว้560 560
ไปเดี๋ยวเดินไปดูเลยค่ะ
ค่ะ
โอ้ไปเดี๋ยวเดินดูกันต่อครับ
ไปค่ะ
ของก็ขายเยอะนะ
ใช
อื่ม ต้องค่อยๆดูไปเลยทุกคน
ถูกต้องแต่ว่าร้านตรงฝั่งเนี้ยเราเห็นแถวต้นซอยอ่ะโอ้ของดี
อืม เล็งไว้แล้ว
ใช่
แล้วตังค์อ่ะ
เมแต่ว่าเท่าไหร่ไม่รู้นะ
<laughs> เจออะไรคะ
อะไร เนี่ยมันดูแบบยึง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  สวยมากแต่คือน้องพี่ว่าเป็นแบบพวกข้อใหญ่แล้วมันจะใส่แล้วมันจะแบบดูตันๆแต่คือแบบโอ้เจ้าของแบบโดนใจหลายอย่างมากแต่ว่าร่างกายมันไม่ให้ <laughs> นอยอ่ะ
<laughs> ใช่เหรอคะ
คือจริงๆหนูอาจจะไม่ได้เป็นพวกที่มีเนื้อเยอะอาจจะเป็นโครงสร้างกระดูกใหญ่
อืม
โทษกระดูกกับทุกคน <laughs> ค่อยโทษพวกน้ำหนักทีหลัง
<chuckles> <laughs>
โทษกระดูกว่าเป็นคนร่างใหญ่กรรมพันธุ์
เอออุ๊ยกระเป๋าใบนี้สวยจังไม่ลายทหารเนี่ย ก็หนีกันไม่ออกนะผ้าดีด้วยนะแม่
ผ้าเบาดิ
เออสวยดีนะ
เอาไปใส่อะไรคะ
<chuckles> เหมือนฟิลเลยซื้อไปก่อน <chuckles>
ซื้อไปก่อน match ทีหลัง
เออ <chuckles> ใช่ไหมฟิล
เป็นสไตล์ซื้อไปก่อน
ไป
match ทีหลัง
เฮ้ยพ่อมาเดินงานนี้เพราะว่างานเขาสวยนะไม่ค่อยเจอตามท้องตลาดทั่วไปนะ
ใช่ ถูกต้องแล้วเราสังเกตดูดิคนที่มาส่วนใหญ่เขาจะแต่งตัวแบบ
แต่งตัวใช่
ใช่เป็นตลาดสำหรับคนแต่งตัวอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเสื้อผ้ามันมีหลายแนว
อ่ะโอเคเดี๋ยวเดินดูครับ
มาก็คือได้แน่นอน
เจออะไรคะน้องฟิล
เรื่องร้านนี้ไว้หนูเล็งจริงๆเล็งตัวนี้ไว้สวยมาก
ไหนฮะ จีบได้เหรอ
ใช่สีขาวข้างบน
แม่ร้านนี้ซื้อ4ฟรี1ด้วยครับฟิล
โอ๊ยสวยมาก
ไหนคะ
ทรงก็จะเป็นอย่างงี้ มันก็จะจำเอวระวังน้องหมา
อันนี้แบบมีลายแบบ
ใช่มันจะเป็นแบบอย่างนั้นอะ สวยมาก ถูกต้องอะ คือน้องฟิวคิดอยู่ว่าจะเอาแบบวิงวิงที่เป็น feel เหมือนลายตรงๆแบบนี้หรือว่าตัวข้างบน
มีก็สวยดีนะ
ใช่ไหมวิงวิงจะได้ดูแบบดูมีอะไรดูมีออร่า
ใช่เอออันนี้ก็สวย
สวยมากอะตอนน้องฟิวเดินมาคนหนึ่งน้องฟิวเล็งตรงคนไว้แบบคือน้องฟิวชอบที่มันแบบมีงุ้งงิ้งตรงนี้
ก็มีนะ
แบบไม่มีงงงิงงงงิงกับมีงงงิงงงงิง เรียกไม่ถูกว่ามันคืออะไร อย่างเงี้ยสวยเดี๋ยวไปดูก่อนมีสีอะไรบ้าง ตัวละ250 บาท เมื่อกี้ใช่ไหมน้องฟิวได้เสื้อที่เป็นจิบๆแบบนั้นนะคะมาตัวหนึ่ง250แปลว่าตอนเนี้ย เราจะเหลืองบทั้งหมด310 บาท
ยังดีที่เหลือ
แต่ว่าอาจจะไม่ได้กางเกงหรือกระโปรงแต่ว่าตรงต้นซอยน้องฟิวเห็นเป็นเหมือนแบบกระโปรงโพคาดอท ไปค่ะบอกเลยว่ากระโปรงเราต้องได้เพราะน้องฟิวเล็งกระโปรงมานานมากตอนแรกเมื่อเช้าว่าจะกดสั่งแต่แบบ เฮ้ยยังดีกว่า
เดี๋ยวมาเดินนี่ก่อนใช่ไหม
ใช่มั่นใจว่ามีดูโอ้โหพ่อ เต็มราว
ร้านนี้ล่ะคะ ชั่วโมงนี้แรงจริงแม่โพคาดอทเนาะโอ้
เดี๋ยวไปดูข้างในก่อนน้องฟิวอยากได้เป็นกระโปรงแบบยาวลงไปเลย
อือฮึ
ไปค่ะ
เดี๋ยวนี้กล่องทรงกล่องสุ่มเขาไม่เอาเลยแม่เขาโตแล้วเริ่มแต่งตัวนะก็ดี
เขาวัยรุ่น
ก็ดีให้เขาไปแต่งตัวแล้วเดี๋ยวเอามาแมทชุดให้น้องๆได้ดูกันนะว่าเดี๋ยวนี้
ได้ค่ะ
น้องฟิวก็แต่งตัวประมาณไหนเดี๋ยวตามดูด้วยละกันนะเดี๋ยวให้เขาเข้าไปเลือกชุดก่อนนะครับ
ค่ะ
เป็นไรครับฟิวไม่เจอสิ่งที่ใช่
ใช่ตอนแรกน้องฟิวเห็นนะเห็นเลยแบบมันเป็นกระโปรงสีดำอันยาวเลยยาวแบบถูกต้อง แต่คือมาอีกทีก็คือน้องก็จะโดนหลอยไปแล้ว
ไป
กลับบ้านอื่นไปแล้วเดี๋ยวไปดูกันอันนี้เป็นอีกครึ่งหนึ่งแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะถึงทางออกแล้วไปก็คือที่เนี่ยมันไม่ได้มีแต่เสื้อผ้านะของกินก็มีเป็นแบบเป็นกระหย่อมเป็นหย่อม อะไรอย่างนี้เผื่อใครหิวก็อ่ะแวะซื้อก่อนแล้วก็ค่อยไปเดิน จะได้มีแรงในการเดินนะคะก็มีพวกของหวานมีน้ำบลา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  ไปจ้ะกระโปรง นี่น้ำเมลอนญี่ปุ่น
จะกินปะ
น้องอยากกินน้ำข้างหน้าค่ะ
ได้ครับ
เลมอนเลมอน เลมอนน้ำผึ้ง
โอเค
ได้แล้ว
เอ้แม่ซื้อน้ำนี้หักงบปะ
ไม่ค่ะ
<laughs>
อะไร
แม่ตอบพร้อมกันเลยอะ
ใช่เดี๋ยวให้แม่ถ่ายรูปให้กันสักรูปหนึ่ง
มือไม่ว่างเลยให้พ่อ
เอามา
ให้พ่ออ่ะขอสวยๆ
โอ้โหเป็นไงนี่ทุกคน ได้ไหมฮะเดี๋ยวแป๊บนึง
มืด ให้น้องฟิวเพิ่มแฟลช
อ่ะ ได้อยู่
ได้ใครบอกมืดไม่มืด
นี่ได้นะครับทุกคนเขาบอกสวยอ่ะเก็บไปค่ะ
ไปค่ะ Let's go ไปกันต่อ
ไปค่ะแม่ก่อนชิมน้ำต้องแบบถ่ายรูปก่อนด้วยนะ
ใช่ค่ะเรามีกล้องดิจิตอลทุกอย่างก็คือต้องได้รูป
<laughs>
แบบมีคนถามบ่อยมากว่าถ่ายรูปใช้กล้องอะไรปรับกล้องยังไงใช้กล้องดิจิตอลเนี่ยค่ะ แค่ไม่ใช้กล้องแบบกล้องโทรศัพท์เลย น้องคุณก็เคยมี อุ้ยพวงกุญแจ
ไหนฮะ เจออะไรลูก
พวงกุญแจเนี่ยดิสนีย์หนูว่านะ300
ได้ค่ะ
กว่าบาทสุดท้ายน่าจะได้ตุ๊กตากลับไปอ่ะ
นี่เหรอ
อุ้ย เฮดวิกแฮร์รี่พอตเตอร์ เฮดวิก เฮดวิก ตัวนี้เท่าไหร่อะคะ
อันไหนคะ350ค่ะ
จะมี310 บาทนะคะพี่
เป็นงาน Universal นะ งาน Japan
ทุกคนดูก่อนคือหนูอยากได้พวงกุญแจไปห้อย ใช่เพราะ
ถ้าอย่างพวกนี้290 งานโตเกียวดิสนีย์
จะเปิดเทอมแล้ว อุ้ยสนุปปี้ ตอนน้องฟิวจะเปิดเทอมแล้วต้องหาอะไรไปห้อย
เอาที่มีอยู่ที่บ้านไม่พอเหรอลูก
ยังอ่ะจะห้อยแบบเต็มกระเป๋า
<laughs>
ปึ้งอย่างนี้เลย เนี่ย น่ารัก โอ้ยทุกคนเราคือร้านนี้ของเยอะ
ถึงกับร้องอ่ะแม่
เนี่ยดูดิ สวยมาก มันจีจี อุ้ยแต่พอแม่พูดมาบอกว่าที่บ้านยังไม่พอหรอก ยังไม่พอหรอก็แอบเจ็บจึกนิดๆสงสัยแล้วก็คงต้องพอโอ้ย
<laughs>
หนูต้องเอามานับบ้างนะ
โอ้โหมีกี่ตัวหนูว่านะถ้าออกมาแล้วหนูมาปล่อยอย่างเงี้ยหนูก็น่าจะได้สักบูธหนึ่ง
เออ
ถ้าไม่มีอะไรอย่างน้องฟิวอะเดี๋ยวจะวนกลับมาร้านนี้อีกรอบหนึ่ง จะอาจจะมาเอากระโปรงร้านนี้เพราะตรงนี้ก็สวยเหมือนกันเขาบอกว่าเป็นงานของพี่เขาเลย
อ่าฮะ
พี่เขาเย็บเอง
ก็นี่เราเดินไปเดินมานะจะถึงทางเข้าที่เราเข้ามาแล้วนะครับทุกคนอีกนิดเดียวเองนะฮะเดี๋ยวเดินดูฝั่งนี้สุดก่อนถ้าเกิดว่า ไม่เจออะไรจริงๆก็เดี๋ยวกลับมาดูร้านเดิมที่น้องฟิวบอกแล้วกันนะครับวันนี้เป็นไงได้ของถูกใจไหมคะ
ถูก ต้อง ถูกใจมากแต่ว่าเสียดายยังไม่ได้กระโปรงเดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้หรือเปล่าถ้าได้กระโปรงก็คือครบเสร็จแล้ว
โอเค
อุ้ยไอ้สู พ่อ
หืม
accessory แล้วมีแบบดูกำไรดิ มันเป็นแบบ colorful อะทุกคน
อืม
ใช่ไหม แหวน แหวนกระซิบ ฝากถือได้ไหมคะ อันนี้น้องฟิล์มมีแหวนแมวแล้วอันหนึ่งลองใส่มีแหวนหมา ว้าย
อันเท่าไหร่
70หยิบไปก่อนอันนี้อันหนึ่งแน่ๆล่ะ
น่ารักดี
นมก็เท่าไหร่แหละเอา
ใช่
ที่ใส่อยู่บอกเลยนะอันนั้นใส่ไปจากบ้าน
หนูว่าในน่ารักเอานี้เลย
อันไหนครับ
หมาดัชชุนหมาไส้กรอก
อือฮึ
หนึ่งอัน นี่ค่ะเอาอันนี้ค่ะ สแกนนะคะ
ไม่แต่ร้านเนี้ยของเขาน่ารักนะแม่
ใช่ดูเด็กกำไรอ่ะ น่ารักนะแบบเนี่ยดูเด็กสีน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
แนววัยรุ่นอะนะ
อืม ถ้าแม่ไม่แก่แม่อยากได้
แม่ไม่แก่โอ้โหฟังใจหายเลย <laughs> แม่ยอมรับแล้วเหรอ
พอแม่ใส่แล้วมันก็จะทำแม่งทำแม่งไง
เหรอก็ใส่ได้นะ
เขาจะบอกว่าป้าใส่ทำไม
อ่ะน่ารักหมากับแมวเหรอ
ใช่ แล้วก็ข้างหน้าหนูเห็นอีกมันเป็น feel เหมือนแบบพวงกุญแจอีกแล้ว ไปค่ะอุ้ย
อะไรฮะ
หรือจากกางเกงอย่างนี้
มันจะฉีกไปเลยนะกับสิ่งนี้แล้วจะเอาไปเข้าแมทชุดกันยังไงก่อน
เออ ไม่เข้าเลย จริง
<laughs>
เนี่ยพวงกุญแจอย่างเงี้ยเล็กๆน่ารักกรุบกริบ
นี่อะไรคะแมวมารี
พวงกุญแจใช่
ไม่ใช่ใช่ปะ
ใช่ค่ะ เป็น feel เหมือนซุ้มน่ารักน่ารัก อุ้ยอุ้ย
เจออะไรคะ
นี่ไงที่หนูชอบบ่นว่าหนูอยากได้พวงกุญแจรถเนี่ย
นี่เหรอโปเกมอนเหรอ
รถค่ะรถ
อ๋อรถพ่อนึกโปเกมอน
เนี่ยค่ะหนูอยากได้เอามาห้อย หนูว่าหนูน่าจะได้คันนี้แล้วทุกคน
อ่ะถามพี่เขาดูครับอะไร
ว้าย
อะไรแม่พวงกุญแจรถ
เอ้า
งงไหม
เขาฮิตนะ
จริงดิ
แบบบางคนอะที่เขาฮิตแล้วเขาก็เอาเนี้ยมาห้อยเป็นอันนั้นอะเขาเรียกอะไรเป็นเข็มขัดอะเหมือนที่
โอ้
มันบดอะ อันนี้
จริง
190 บาททุกคน
ตามทันไหมแม่
ไม่
ไม่ทัน <laughs> ได้แค่งงเหรอ เขาถูกใจอะไรเขานักหนา
เออ
<laughs> ไปละโอนละ
เหมือนมาแล้วเขาชอบอ่ะเขาแนวแนวนี้อืม
อ่ะก็ต้องตามนั้น ก็ต้องปล่อยเขานะ ให้งบเขาแล้วก็ให้เขา จัดของเขาไปแล้วเดี๋ยวให้เขาไปแต่งตัวเป็นคลิปให้ดูแล้วกันพ่อจะไม่ขอยุ่งแล้วกันเนาะ
ได้ค่ะ อืม
โอเค
ยุ่งไม่ได้หรอกพ่องงเหมือนกัน
ใช่ เออเขาไม่ถึงเขาไม่ถึงแม่ ถูกสแกนไปแล้วนะครับ สรุปเหลือเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้เหลือ50 บาทนะคะทุกคน อันนี้60เป็นน้องชบา กิฟอะไรอย่างเงี้ยกิฟที่เขาชอบใส่ไปทะเลกันอะทุกคน แล้วก็ร้านนี้ร้านสุดท้ายนะคะ80 บาท จบกันคือเมื่อกี้ใช่ไหมได้เป็นแหวน แล้วก็มีเป็น พวงกุญแจรถอันนี้นะคะ แล้วก็มีเสื้อต่างๆนะคะ ก็จาก 1,500 บาทของเราอะใช้ไป 1,450 บาทเหลือ 50 ค่าน้ำถ้ารวมอันนั้นนี่ก็คือเหลือ 10 บาทนะคะก็คือตอนไม่รวมไงโอเค ถือว่าเราใช้จ่ายได้เอ้ยโอเคกำลังน่ารักกรุบกริบนะคะงั้นสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย